รถติดหนึบอีกแล้ว ถนนสำคัญในกรุงเทพทรุดตัวทำให้การจราจรติดขัดหนัก แต่มาดูกันว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรและทำไมมันถึงน่ากังวลขนาดนี้ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีข่าวร้อนแรงจากถนนแจ้งวัฒนะขาเข้าตรงข้ามอาคารจัสมินที่หลายคนคงรู้จักดี เพราะเป็นเส้นทางหลักที่ใช้เดินทางเข้าออกเมืองกันเยอะแยะ ถ้าคุณเป็นคนขับรถหรือใช้ถนนสายนี้บ่อยๆ คุณคงรู้สึกถึงความหงุดหงิดเมื่อได้ยินคำว่า รถติด แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่รถติดธรรมดา มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่อาจกระทบทุกคนที่ใช้ถนนสายนี้เลยล่ะ แต่ก่อนจะลงรายละเอียดมาดูกันก่อนว่าปัญหานี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ ตามรายงานจากเพจ FM91 Trafficpro ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลการจราจรที่เชื่อถือได้ในกรุงเทพได้โพสต์เมื่อเวลา 13:27 น.ว่าที่ถนนแจ้งวัฒนะขาเข้าตรงข้ามอาคารจัสมินมีฝาซีเมนต์สำหรับปิดแนวก่อสร้างทรุดตัวลงมาในช่องทางซ้าย ซึ่งหมายความว่าผู้ขับขี่ต้องชะลอความเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย เพราะถ้าขับเร็วๆอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนี่คือสิ่งที่เรียกว่าฝาซีเมนต์หรือแผ่นปิดชั่วคราวที่ใช้ปิดหลุมหรือพื้นที่ก่อสร้างบนถนนเพื่อป้องกันไม่ให้รถตกหลุมหรือคนเดินเท้าเดินพลาดแต่ถ้ามันทรุดตัวแบบนี้มันอาจบอกได้ว่ามี ปัญหาเรื่องคุณภาพวัสดุหรือการติดตั้งที่ไม่แข็งแรงพอและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะถนนในเมืองใหญ่ๆแบบกรุงเทพมักมีงานก่อสร้างอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ค่อยรู้ว่ามันปลอดภัยแค่ไหน ต่อมาทางเพจได้ประกาศเพิ่มเติมว่าที่ถนนแจ้งวัฒนะขาเข้าช่วงตรงข้ามอาคารจัสมินมีฝาท่อยุบตัวจรปากเกร็ดจึงได้ปิดเบี่ยงจราจรไว้2ช่องทางเพื่อความปลอดภัยการจราจรจึงชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะครับเพราะการปิดช่องทาง2ช่องบนถนนสายหลักแบบนี้สามารถทำให้รถติดยาวเป็นกิโลเมตรได้ง่ายๆและกระทบต่อชีวิตประจำวันของคนหลายพันคนที่ต้องเดินทางไปทำงานหรือกลับบ้านแต่ที่น่าสนใจคือทำไมฝาซีเมนต์ถึงทรุดตัวล่ะและนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้มันอาจเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย เลยทีเดียว วันนี้ 4 ตุลาคม 2568 ทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกหนักเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือแนวโน้มคงที่และปริมาณฝนสูงสุดที่เขตประเวศถึง 112.5 มิลลิเมตรเลยทีเดียวซึ่งทำให้บางจุดมีน้ำท่วมขังถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่ไม่คุ้นกับเรื่องฝนตกในเมืองไทยคุณอาจสงสัยว่าทำไมฝนถึงทำให้ถนนทรุดตัวได้ ลองนึกภาพดูสิครับฝาซีเมนต์เหล่านี้มักทำจากวัสดุชั่วคราวที่ไม่ทนทานน้ำหรือแรงดันมากนักเมื่อฝนตกหนักน้ำอาจซึมเข้าไปใต้แผ่นปิดทำให้พื้นฐานอ่อนตัวลงหรืออาจมีแรงจากน้ำหนักรถที่วิ่งผ่านซ้ำๆจนเกิดการทรุดตัวนี่เป๊ะ นอตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าสภาพอากาศและการก่อสร้างถนนในเมืองใหญ่ๆสัมพันธ์กันอย่างไรและนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปเพราะเราแค่เห็นรถติดแต่ไม่คิดถึงสาเหตุหลักฐาน แต่มาถึงจุดที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่างกันนี่เป็นแค่เรื่องอุบัติเหตุธรรมชาติหรือเป็นสัญญาณว่าการจัดการงานก่อสร้างในกรุงเทพมีปัญหา บางคนอาจบอกว่าฝนตกหนักเป็นเรื่องปกติในฤดูฝนแต่คนอื่นอาจโต้แย้งว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบควรตรวจสอบและบำรุงรักษาฝาซีเมนต์เหล่านี้ให้ดีกว่านี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำๆเหมือนกรณีถนนทรุดในพื้นที่อื่นๆที่เราเคยเห็นข่าวกันมาเช่นที่ถนนสุขุมวิทหรือบางนาที่บางครั้งก็มีปัญหาเรื่องนี้และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงได้คุณคิดว่าควรให้รัฐบะ หาละหรือเอกชนที่ทำก่อสร้างรับผิดชอบมากขึ้นไหมหรือว่าผู้ใช้ถนนเองควรระวังตัวมากกว่านี้ ในที่สุดการปิดเบี่ยง2ช่องทางนี้ทำเพื่อความปลอดภัยเป็นหลัก ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่ก็ทำให้เราเห็นว่าถนนในเมืองใหญ่ๆยังคงเปราะบางต่อปัจจัยภายนอก ถ้าคุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ คุณคงรู้ว่ามันน่ารำคาญแค่ไหน แต่ก็เป็นโอกาสให้เราเรียนรู้และเรียกร้องการปรับปรุงที่ดีขึ้น แล้วคุณล่ะ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการก่อสร้างถนนควรให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากกว่านี้ หรือว่าคุณมีประสบการณ์รถติดจากเหตุการณ์คล้ายๆกัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาคุยกันดูว่าปัญหานี้แก้ไขได้ยังไง